เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ แรงหลอน เด็กทุกสมัย มักจะเห็นคนที่มีอายุมาก เช่นคนแก่คนเฒ่า คือกลุ่มชนที่โง่กว่าพวกตนเสมอ เอะอะก็หาว่าโง่เง่าหัวเก่าไดโนเสาร์เต่าล้านปี กระทั่งเด็กรุ่นนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เริ่มแก่เฒ่าเหลาชรา เมื่อนั้นประวัติศาสตร์ก็จะซ้ำรอย โดนเด็กรุ่นใหม่กล่าวหาว่าหัวโบราณเต่าล้านปี เหมือนที่ตนเองเคยสบประมาทผู้ใหญ่ในอดีตไว้ ตอนยังเด็กอายุไม่กี่ขวบ พ่อแม่เคยตักเตือนในเวกอยู่เสมอ เรื่องใส่เสื้อกลับตะเข็บ เนื่องจากรีบร้อนจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ คว้าเสื้อยืดหรือเสื้อกล้ามได้ก็สวมใส่ทันที ไม่ทันสังเกตว่าเสื้อกลับตะเข็บอยู่เอาข้างในออกมาข้างนอก เขาจะเถียงพ่อแม่ไปว่า กลับตะเข็บจะเป็นไรไป เด็กๆวิ่งเล่นซุกซน ประเดี๋ยวก็ต้องถอดเสื้อไปซักแล้ว เมื่อเขาเถียงอย่างนี้ แม่ก็จะบอกซ้ำๆกันทุกครั้งว่า ใครใส่เสื้อกลับตะเข็บจะโดนผีเอาตัวไปอยู่ด้วยที่เมืองผี ต่อมาในเวกเติบใหญ่เป็นเด็กรุ่นกระทง อายุสิบขวบเศษ นิสัยสะเพร่ายังไม่หายไปไหน แม้แต่เวลาเข้านอน ก็ใส่เสื้อนอนกลับตะเข็บเป็นประจำ แม่ก็ไม่เคยเบื่อที่จะตักเตือนเหมือนเดิม ว่าใครใส่เสื้อกลับตะเข็บผีมันจะมาเอาตัวไปอยู่ด้วยที่เมืองผี หลายปีต่อมา ในเวกเติบใหญ่เป็นวัยรุ่น คำตักเตือนของแม่กลายเป็นเรื่องน่าขัน ของคนแก่เฒ่าหัวโบราณเต่าล้านปี เขาใส่เสื้อกลับตะเข็บนับครั้งไม่ถ้วน อย่าว่าแต่ผีจะเอาตัวไปอยู่ด้วย แม้กระทั่งเงาของผีก็ยังไม่เคยเห็นสักที ถ้าไม่บอกว่าหัวโบราณก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว กระทั่งเรียนจบมีงานทำถูกหน่วยเหนือส่งไปรับราชการอยู่ต่างจังหวัดทางภาคตะวันออก แถบถิ่นอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ต้องไปอยู่ที่บ้านพักข้าราชการนานพอดู ถ้าไปตัวเปล่าก็ดูจะกระไรอยู่ ทางบ้านของเขามีรถบรรทุกหกล้อใช้งานได้ จึงขนย้ายโต๊ะตู้เตียงไปประดับบารมีที่บ้านพัก ซึ่งปลูกสร้าง อยู่ในซอยใกล้ชายทะเล ยืนมองจากหน้ารั้วบ้าน เห็นเกลียวคลื่นม้วนตัวเป็นฟองสีขาว ซัดสาดหาดทราย ได้ยินเสียงดังสู้ซ่าเว่วมาแต่ไกล ตัวบ้านลักษณะเหมือนบังกะโลใต้ถุนสูง มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ และห้องโถงใหญ่สำหรับใช้รับแขก อยู่ได้สบายสำหรับชายโสดตัวคนเดียว เหตุที่อยากขนเครื่องเรือนไปประดับเกียรติ เนื่องจากทุกชิ้นทำด้วยไม้สักทองส่งคุณค่ามีราคาแพง ลำพังโต๊ะทำงานก็ใหญ่มหึมา มีสิบกว่าลิ้นชัก ขนาดรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง ยังไม่รู้ว่า จะมีโต๊ะทำงานหรูขนาดนี้หรือเปล่า ครึ่งเดือนแรกกับที่ทำงานใหม่ ทุกอย่างไปได้สวย ส่วนเรือนพักข้าราชการใกล้ชายหาด จำนวนยี่สิบกว่าหลังคาเรือน เขาก็ทำความรู้จักกับคนที่อยู่มาก่อนได้ดีพอสมควร พอมีเพื่อนร่วมดื่มสังสรรค์ตอนเย็น สำหรับสถานบันเทิงย่านเมืองแกลง สมัยที่ถนนสุขุมวิทสายเดิมเพิ่งตัดไปถึงได้ไม่กี่ปี ยังมีจำนวนน้อยถึงน้อยมาก ผิดกับกรุงเทพลิบลับทีเดียว อีกทั้งถูกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ จับจองเป็นแหล่งสำราญไปแล้ว ไม่เหมาะกับข้าราชการชั้นผู้น้อยอย่างเขาจะไปเสนอหน้าด้วย คนเคยอยู่กับแสงสียามราตรี พอได้มาอยู่ชนบทบ้านนอกอย่างเมืองแกลง งานก็เริ่มกร่อย เริ่มมองหาสาวงามสักคนไว้เคียงข้างแก้เหงา บรรยากาศแสนโรแมนติกบนหาดทรายริมทะเล ถ้ามีคนรู้ใจเดินเกี่ยวก้อยเคล้าสายลมเสียงคลื่น คงมีความสุขหาน้อยไม่ แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน สาวงามที่เขาพอจะเปิดใจให้ก็มีคู่ควงไปหมด ถ้าขายขนมจีบสุ่มสี่สุ่มห้า ในแถบถิ่นเลือดน้ำเค็ม ซึ่งเป็นคนจริงคนดุ เขาอาจได้กลับบ้านที่กรุงเทพในสภาพ ถูกบรรจุอยู่ในโกศใบเล็กๆส่วนอังคารลอยทะเลไปแล้ว พลบค่ำของวันที่เซ็งชีวิตสุดๆในเวกนั่งซดเหล้าคนเดียวบนบังกะโลใต้ถุนสูง การดื่มเหล้าเผากลุ้มทำให้เมาเร็วกว่าปกติ ประมาณสามทุ่มก็เข้าห้องนอน เอนหลังเล่นประเดี๋ยวเดียวก็ผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย มาสะดุ้งตื่นเอาตอนสี่ทุ่มเศษ เมื่อได้ยินเสียงลิ้นชักโต๊ะทำงาน ถูกชักออกชักเข้าดังลั่นไปหมด ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ บนเรือนหลังนี้มีเขาอยู่เพียงลำพัง
ใครวะ กล้าบุกรุกสถานที่ราชการ บ้าแล้ว นี่มันล้วงคองูเห่าชัดๆ
เขาล้วงปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดจากใต้หมอนเหน็บไว้กับกางเกงนอน ออกไปดูเหตุการณ์ที่ห้องโถง โต๊ะทำงานขนาดมหึมาตั้งอยู่ที่นั่น มันไม่มีสมบัติพัสถานอะไรหรอก มีแต่เอกสารราชการ แต่จะให้คนแปลกหน้าขึ้นมายุ่มย่ามกับโต๊ะทำงานของเขาไม่ได้ นายเหวกกดสวิตช์เปิดไฟนีออนเพดานสว่างจ้าขึ้น ก็พบเห็นเจ้าของเสียงกอกแกะ ยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะ กำลังดึงลิ้นชักบนสุดด้านซ้ายออกมาตั้งครึ่งของความยาว เขาชะเง้อมองดูแต่ไกล ภาพที่เห็นทำให้รู้สึกอัศจรรย์ เนื่องจากแผ่นเอกสารต่างๆในลิ้นชัก มันไม่ใช่เอกสารทางราชการที่เขารับผิดชอบอยู่ เป็นสมบัติบ้าๆอะไรก็ไม่รู้ ส่วนเจ้าหมอนั่น สวมใส่เสื้อผ้าปนๆไม่หรูหรา ผมเผ้ายุ่งเหยิงเป็นกระเซิง กำลังค้นหาอะไรจากสมบัติบ้าๆในลิ้นชักอย่างขมักเม้น ราวกับเป็นเจ้าของโต๊ะทำงาน และมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการเข้าออกบนเรือนหลังนี้ การมีปืนพกสั้นพร้อมกระสุนเต็มอัตราศึก ทำให้นายเวกใจเย็นยืนดูต่อไปว่าหมอนั่นคิดจะทำอะไรกันแน่ มันเอาสมบัติบ้าๆมายัดใส่ลิ้นชักของเขาเพื่อการอันใด ยัดแล้วยังทำเป็นค้นโน่นหานี่ให้ควักไปหมด ที่สำคัญหมอเป็นคนแปลกหน้า เขาไม่เคยเห็นหน้าหมอแถวนี้มาก่อน ขณะค้นหาของสักอย่างที่มันต้องการ พลันมีชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่ง โผล่พรวดมาที่ประตูห้องโถง เดินตรงเข้าใส่หมอนั่นไม่สนใจเขา ซึ่งมีฐานะเป็นเจ้าของบ้านแม้แต่นิดเดียว
หาเจอหรือยังล่ะพี่ก้าน ต้องเอาไปเคลียร์กับเถ้าแก่วันพรุ่งนี้นะ หาตั้งนาน ทำไมไม่เจอสักทีล่ะ
คนที่มาอยู่ใหม่มันย้ายของชิ้นนั้นไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ ข้าหาจนเวียนหัวไปหมดแล้ว
ดึงลิ้นชักออกมาเทเลยดิ เพื่อจะอยู่แถวก้นลิ้นชักน่ะ
ถ้าจะไม่ได้การ เจ้าคนที่มาใหม่พูดราวกับว่า โต๊ะทำงานของเขาเป็นสมบัติของพวกมันจริงๆ เห็นทีจะเฉยอยู่ไม่ได้แน่ อาศัยความอุ่นใจที่มีลูกตะกั่วเป็นเพื่อน ร่วมเป็นร่วมตายถึงหกนัด นายเหวกซึ่งยืนคาอยู่ที่ปากประตูห้องนอน จึงก้าวอาดอาดไปยืนจังก้าอยู่อีกมุมหนึ่งของโต๊ะ
พวกคุณเป็นใครไม่ทราบ นี่มันโต๊ะทำงานของผม คุณถือสิทธิ์อะไรมาลื้อค้นโดยพลการฮะ
สองชายฉกรรจ์ทำสีหน้าพิศวง ก่อนจะหันไปมองสบตากัน คนชื่อพี่การเป็นฝ่ายผู้โต้ตอบ
ฉันดูแลบ้านหลังนี้ โต๊ะทำงานก็โต๊ะของฉัน ไม่เห็นลายมือในแผ่นเอกสารนี่เหรอ ว่าเป็นลายมือของใครนะ
ไหนขอดูสิ
ในเวกรับแผ่นเอกสารมาเพ่งดู และเกิดความแปลกใจเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า เอกสารเหล่านั้นถูกขีดเขียนด้วยลายมือจริงๆ เพียงแต่ไม่ใช่ลายมือของเขา เป็นลายมือคนอื่นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ เรื่องแปลกอย่างถัดไปคือ พวกมันทั้งสองทำเหมือนมีสิทธิ์ครอบครองบ้านหลังนี้ น้ำเสียงที่พูดจริงจังจริงใจไม่ใช่ล้อเล่น นี่มันมุกตลกฝืดหรือเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรกันแน่
เป็นอันว่าเอกสารไม่ใช่ของผม แต่มันมาอยู่ในลิ้นชักได้ยังไงตอบหน่อยสิ ในเมื่อโต๊ะเป็นของผม ที่นี่คือบ้านพักข้าราชการ เคยให้คนนอกเข้ามาพักอาศัยเสียเมื่อไหร่ รู้ตัวหรือเปล่าว่าพวกคุณกำลังอยู่ในฐานะบุกรุกสถานที่ราชการฮะ
คราวนี้ถึงตาพวกมันทำสีหน้ามึนงงสงสัยบ้าง มันคนหนึ่งหยิบสิ่งละอันพละน้อยในลิ้นชักใส่ถุงกระดาษหูหิ้วแล้วพยักหน้าส่งซิกชวนกันเดินออกจากห้องโถง แต่ไม่ยักได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวลงบันไดทีละขั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงเดินไปถึงประตูรั้วในทันทีเลย ถึงกระนั้นในเวกก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร ดันลิ้นชักให้เลื่อนกลับเข้าที่เดิม ก่อนจะหย่อนก้นนั่งบนเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงาน นึกทบทวนเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นอย่างงุนงงสงสัย ว่าสองคนนั่นเป็นพวกมิจฉาชีพ มันก็ไม่ได้ส่อแววว่าจะปล้นจี้ตีชิงใดๆทั้งสิ้น สมัยนั้นเรื่องใช้มือถือโทรไปปรึกษาหารือกับใครสักคนไม่ต้องพูดถึง แม้แต่โทรศัพท์พื้นฐานขององค์การโทรศัพท์ก็ยังไม่ได้เดินสายไปถึงภาคตะวันออก ในเวกทำได้อย่างเดียวคือ นั่งมึนตึ๊บกับเรื่องประหลาด ที่เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มเศษ
ช่างหัวมัน เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยถามพี่กฤษ แกเป็นคนท้องถิ่นคงรู้ว่า สองคนนั้นมันเป็นใคร มาจากไหน ถือสิทธิ์อะไร มายุ่มย่ามในบ้านพักข้าราชการ
เขาเปิดฝาจุกขวดเหล้า ยกดื่มทั้งขวดโดยไม่ต้องพึ่งแก้ว ซดแก้เซ็งไปหลายอึกแล้ว ก็ลุกจากโต๊ะทำงานเดินกลับเข้าห้องนอน พริบตาที่เดินผ่านประตูห้อง สิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดฝันก็เกิดขึ้นอีก คราวนี้ร้ายแรงกว่าครั้งแรกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่า เมื่อจู่ๆเขาพบตัวเอง ยืนอย่างโดดเดี่ยว อยู่บนชานชาลาสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง ประตูห้องและห้องนอน หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ มองซ้ายขวาหน้าหลังเป็นบรรยากาศแปลกใหม่ ครู่ต่อมามีกลุ่มคนแปลกหน้าแต่งกายสมซ้อ ทยอยเดินออกจากเงามืดริมทางรถไฟ มายืนยืนเดินเดินอยู่บนชานชาลา แต่ละคนท่าทางเลื่อนลอยไร้จุดหมายใดในชีวิต จะว่าตีตั๋วแล้วกำลังรอรถไฟแล่นมาจอดเทียบชานชาลาก็ไม่น่าใช่ เขาสัมผัสได้ถึงความอ้างว้างว้าเหว ที่แต่ละคนแสดงออกในลักษณะแตกต่างกัน เช่น เหงียนหน้ามองท้องฟ้าอันมืดสลัว พลางถอนใจใหญ่อย่างสิ้นหวัง บ้างก็นั่งกอดเข่าเจ้าจุก ราวกับจมอยู่ในปลักแห่งทุกข์จนหมดอาลัยตายอยาก บ้างเอามือปิดหน้าร่ำไห้อย่างเงียบเชียบ ไม่คาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยปลอบโยน เป็นบรรยากาศอันอบอวลไปด้วยความทุกข์ถมตรมไหม้ ราวกับถึงวันสิ้นโลก ทุกคนจะต้องไปรับคำพิพากษาสุดท้ายอันน่าสะพรึง ในเวกเองก็พลอยถูกความทุกข์ระบาดใส่ ยืนซึมเซ่อเหม่อลอยอยู่กับที่ เหมือนต่อไม้ที่ตายแล้ว มองทางไหนก็เห็นแต่ความมืดสลัว ไม่พบแสงสว่างอันอำไพแม้สักปลายก้อย อีกพักใหญ่ก็ได้ยินเสียงรถไฟขบวนหนึ่งห่อตะบึงเสียงดัง ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง แปลกแปร่งหูราวกับเครื่องจักรของรถหัวขบวนก็อ่อนล้า อยากจอดสนิทนิ่งอยู่กับที่มากกว่า แต่ยังฝืนแล่นเอื่อยอ่อยเรื่อยๆมาโรงเรียน ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น กระทั่ง คืบคลานมาจอดเทียบชานชาลาสถานี บรรดาผู้โดยสารที่ยืนยืนเดินเดินอยู่ในบริเวณนั้น ก็ทยอยกันขึ้นไปประจำที่นั่งบนโบกี้อย่างสังกตายเสียไม่ได้ เขาให้ไปก็ต้องไปตามมารยาท ไม่ปรากฏว่ามีใครลงจากทุกโบกี้ มีแต่ขึ้นอย่างเดียว เมื่อสถานีโล่งเตียนปราศจากผู้โดยสาร รถไฟขบวนถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ทำท่าว่าจะเคลื่อนขบวนออกจากสถานี เปิดหวูดเสียงแหบหวยราวเสียงเปรตคร่ำผีครวญ ทอดยาวราวกับหวูดเสีย ในเวกพลันสะดุ้งตื่นจากภวังค์อันมึนซึม เตรียมจะพูดพลาดขึ้นรถไฟโดยสารไปกับเขาด้วย พอสองเท้าเหยียบขั้นบันได กำลังจะก้าวขึ้นไปบนโบกี้ เสียงอันแสนคุ้นหูเสียงหนึ่งก็แว่วมาจากสถานที่อันไกลโพ้นไกลจนสุดขอบฟ้าป่าหิมพานต์
ใครใส่เสื้อกลับตะเข็บ ระวังผีมันจะมาเอาตัวไปอยู่ด้วยที่เมืองผี
เสียงที่แว่วได้ยินอ่อนโยนเมตตาการุณ ราวน้ำทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์ในบ่อโบราณ แต่มีอานุภาพเหมือนสายอสุนีบาตฟาดเปรี้ยง โลกทั้งโลกแทบระเบิดเป็นจุลมหาจุล ร่างของเขากระเด็นเหวอลอยคว้างกลางอากาศ พลิกกลับไปกลับมาไม่รู้กี่ร้อยกี่สิบตลบ พลิกอยู่นั่นแล้วจนสมองหมุนตาลาย พอหล่นลงเหยียบพื้น ก็พบตัวเองยืนอยู่ในลิฟต์ประหลาดรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนถังน้ำ ไม่มีปุ่มกดไม่มีประตู ไม่มีช่องว่างรอยโหว่ใดๆให้เห็น แถมเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่ได้เคลื่อนขึ้นข้างบนเหมือนลิฟต์ทั่วไป ลักษณะการเคลื่อนเหมือนอยู่ในถังหรือแท้งใส่น้ำ โดนลากจูงโดยรถสิบล้อ ให้เคลื่อนตัวคลืดคลาดไปได้เรื่อยๆ บางครั้งคล้ายสะดุดอุปสรรคกีดขวาง กระเด็นกระดอนไปตามเรื่องตามราว แต่ไม่มีการพังป่นปี้ เพราะหยาบใหญ่หนาทึบราวกำแพงเหล็ก ในเวกอยู่ข้างในลิฟต์ โดนแรงกระแทกเพราะการกระเด้งกระดอนของมันจนหัวหมุนเหมือนเด็กเล่นปั่นลูกข่าง การกระแทกหนสุดท้ายรุนแรงเหมือนถูกมือยักษ์จับขว้าง เปรี้ยงเดียวทะลุผนังลิฟต์กลับไปยืนมึนงงอยู่ในห้องนอนตามเดิม จะว่านอนหลับฝันร้ายเขาก็ยังลืมตาตื่นอยู่ เนื้อตัวโดนแรงกระแทกจนมีแผลเล็กแผลน้อยลอมปอมไปหมด แรงกระแทกหนสุดท้ายจำได้ว่า เกือบคอหักตายไปจริงๆ เขาแก้สงสัยเพื่อให้แน่ใจว่ายังตื่นอยู่ จึงเดินออกจากห้องนอนไปยังห้องโถง ที่มีโต๊ะทำงานวางไว้ชิดหน้าต่าง หันหน้าสู่ทะเลรับลมเย็น ปรากฏว่าทุกอย่างยังวางอยู่ที่เดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิม แถมแสดงร่างเป็นคำรบสองก็คือ ชายฉกรรจ์ที่ชื่อในก้านกับพวก มันทั้งคู่กำลังรื้อค้นลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขาอุตลุด การเจอกันรอบใหม่นี้ ดูเหมือนมันทั้งสองจะตัวใหญ่และสูงขึ้นเกือบหนึ่งเท่า มองเผินๆเหมือนยักษ์วัดแจ้งเราดีๆนี่เอง เห็นแวบแรกทำเอาหัวใจหล่นหายไปอยู่ที่ตาตุ่ม สัญชาตญาณระแวงภัยกระซิบบอกอย่างเร่งร้อน
ไอ้สองตัวนี้ถ้าจะไม่ใช่คนเป็นๆหรือจะจริงอย่างที่แม่เคยเตือนไว้ ใครใส่เสื้อกลับตะเข็บ สักวันหนึ่งผีจะมาเอาตัวไปอยู่เมืองผี
ในเวกก้มลงดูเสื้อนอนที่สวมใส่อยู่ พลันใจหายวูบเสียววาบไปทั่วไขสันหลัง เขาดื่มจนมึนเมาคว้าเสื้อนอนมาใส่ทั้งที่มันกลับตะเข็บอยู่ เขาตาลีตาลานเดินถอยหลังกลับเข้าห้องนอน หมายใจจะกลับเข้าไปเปลี่ยนเสื้อเพื่อให้ถูกช่องร่องรอยอย่างที่ชาวบ้านเขาใส่กัน เผอิญการเดินถอยหลังเป็นเหตุให้ส้นเท้า สะดุดเข้ากับธรณีประตูเกิดเสียงผิดปกติดังขึ้นเล็กน้อย ดังกว่าเสียงแมลงหวี่บินนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ไอ้สองตัวร่างใหญ่ปานยักษ์วัดแจ้งดันได้ยิน หันขวับมองหาที่มาของเสียงผิดปกติ ตาต่อตาจึงประสานกันอย่างโชคร้าย คราวนี้เขากระโจนกลับหลังหัน ตั้งใจจะวิ่งเข้าห้องปิดประตูลงกลอนทั้งล่างบน ทว่าในก้านร่างยักษ์ไม่ได้เชื่องช้าอุ้ยอ้าย มันรวดเร็วราวสายฟ้าแลบ เอื้อมมือมากระชากแขนในเวกจนเสียหลักเซหลุนหลุนไปยืนอยู่ตรงกลางห้อง มีพวกมันยืนกระนาบข้างอย่างเกลี้ยกล่อมเอาเป็นเอาตาย ท่ามกลางความคับขัน เหมือนเดินเลียบอยู่ริมปากเหวลึกมองไม่เห็นก้น เขากระชากชายเสื้อตัวเองจนกระดุมหลุดกระเด็นหมดทุกเม็ด ดึงแขนหลุดจากอุ้งมือของในก้านสำเร็จ แล้วถอดเสื้อออกอย่างรวดเร็ว โยนมันทิ้งไปข้างหนึ่ง เหลือเพียงเสื้อกล้ามที่สวมทับอยู่ตัวเดียว เสื้อกล้ามสวมใส่ถูกทิศถูกทางไม่กลับตะเข็บไม่ได้เอาหลังไว้หน้าหน้าไว้ข้างหลัง สองปีศาจร้ายหยุดชะงักจ้องมองเขาอย่างหัวเสีย ก่อนจะพยักหน้าสกซิกชวนกันออกจากห้องโถง และพ้นไปจากเขตรั้วบ้านของเขา ยังได้ยินเสียงหมาเห่ากันเกลียวกราวตามรายทางที่มาเดินผ่าน ในเวกตื่นเต้นระทึกตึกตัก จนหัวใจแทบออกมาเต้นอยู่นอกอก ถึงแม้มันทั้งสองยังไม่ได้แสดงร่างเน่าหนอน หรือแยกเขี้ยวยิงฟันเขย่าขวัญ แต่การที่จู่ๆก็มีร่างกายใหญ่ยักษ์ผิดผู้ผิดคน ถ้าไม่ใช่ผีเหียนก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดี
โอ้ย มาทางไหนไปทางนั้น ไปแล้วจะสึกกลับมาอีก โอ้ยหัวใจจะหยุดเต้นเสียให้ได้ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันแน่คืนนี้
ในเวกจะรอช้าอยู่ในที่พักของตนไม่ได้ ต้องเพ่นไปร้องเรียกเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกัน ขอลี้ภัยนอนค้างด้วยสักคืน เพื่อนรุ่นพี่ถูกปลุกตอนกลางดึก ก็ยังยิ้มแป้นต้อนรับเขาอย่างดิบดี ถามว่าปอดลอยเรื่องอะไร จู่ๆก็วิ่งหน้าตาตื่นมาร้องเรียกเสียงดังไปสามบ้านแปดบ้าน เขาตัดสินใจเล่าเรื่องสยองให้รุ่นพี่ฟังอย่างละเอียด รุ่นพี่รู้แล้วก็บอกให้ทราบว่า สงสัยจะเป็นคนงานก่อสร้าง ตอนมาปลูกสร้างบังกะโลข้าราชการที่นี่ บังกะโลที่คุณพักอยู่แล้วเสร็จเป็นหลังแรก ทางการให้พวกคนงานพักอาศัยแทนการสร้างแคมป์ ซึ่งเปลืองค่าโสหุยมาก อันว่าคนงานก่อสร้างกับเหล่ายาปลาปิง ก็เหมือนกาแฟกับปาท่องโก๋ที่เป็นของคู่กันนั่นแหละ คืนหนึ่งดื่มสังสรรค์กันหนัก มีการพูดแซวกันแรงไปหน่อย คนงานที่ชื่อในการกับเพื่อนซี เลยลุกขึ้นฆ่าแกงกันเอง ลงท้ายตายหงคาบังกะโลทั้งคู่ สิ่งที่มันค้นหาสงสัยจะเป็นใบเบิกเงิน ที่เฒ่าแก่ผู้รับเหมายังไม่ทันได้จ่ายให้ เผอิญในการกับเพื่อนตายโหงไปเสียก่อน จิตวิญญาณของมันคงค้างใจกับเงินทองที่สมควรได้ เลยแวะเวียนมาค้นหาที่บังกะโลหลังนั้นน่ะ
ทำไมไม่มีใครบอกให้ผมรู้เลยล่ะครับว่าที่นั่นเป็นบังกะโลผีสิง
ในเวกถามอย่างข้องใจ คาดว่าผีเฮี้ยนทั้งสองตนเงียบหายหยุดเอะอะอาละวาดไปหลายเดือน ส่วนคุณได้ข่าวว่าเป็นหนุ่มจิตใจกล้าหาญ ทางหน่วยเหนือเห็นว่าเรื่องผีสางซาซาไปแล้ว จึงอนุมัติให้คุณเข้าพักอยู่ที่นั่น ระยะแรกๆก็เห็นอยู่ได้อย่างสบายนี่ ทำไมพวกมันถึงนึกขลัง ลุกขึ้นมาอาละวาดเอากับคุณก็ไม่รู้สิ <laughs> อันหนึ่งในเวกไม่ได้เล่าให้เพื่อนรุ่นพี่ฟังเกี่ยวกับสถานีรถไฟและผู้โดยสารแปลกๆรวมทั้งลิฟต์ประหลาดลักษณะเหมือนถังเบียร์ เขารู้ว่าขืนเล่าออกไป จะถูกมองในแง่ฟุ้งซ่านไร้สาระ หรือประสาทแดกอะไรประมาณนั้น เท่าที่เขารอดตัวมาได้อย่างปาฏิหาริย์ จะเป็นเสียงเพรียกด้วยแรงห่วงใยของแม่บังเกิดเกล้า หรือเป็นเพราะเขาสามารถถอดเสื้อที่กลับตะเข็บออกทันเวลาก็ไม่รู้ ผีเฮี้ยนอย่างในก้านกับเพื่อนจึงเปลี่ยนใจ ไม่ฉุดกระชากลากตัวเขาไปอยู่เมืองผีกับพวกมันด้วย เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นผ่านมานานหลายสิบปีแล้ว ปัจจุบันในเวกเป็นข้าราชการปลดเกษียณกินบำนาญ ทำสวนกล้วยไม้แก้เหงาอยู่ในย่านอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ข่าวล่าสุดรู้มาว่า เมื่อหลายปีก่อนตอนน้ำท่วมใหญ่ เขาขายกิจการให้คนอื่น แล้วย้ายไปพักอยู่แถวจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเหมาะกับข้าราชการบำนาญวัยแปดสิบเศษอย่างเขา สำหรับเรื่องที่นายเวกเคยเล่าให้ฟังก็มีเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญ